เริ่มแล้ว อยากร้องเพลงนี้ได้ ร้องว่าไง สิทฐานะคนแอบรัก จะต้องไปร้องให้ได้เนี่ยแต่ตัวหนังสือเซอร์ไพรส์ไม่ได้เรื่องจริงๆจะต้องไปเขียนเอง ใส่แว่นสองอันก็ไม่รู้มันจมูกเหมือนบี้ไงวะ ใส่แมสดีกว่า ยายยิ่งกว่าพวกผมมั้ง ผมว่าไม่ ส่วนมากก็จะเรียกกันที่รักอะไรอย่างเงี้ย ที่รักอะไรเงี้ยทำนู่นนี่นี่ไม่มีการแบบว่าชวนกันไปนู่นไปนี่ไม่มีไม่มี ต้องมีคนรุ่นแรกๆอ่ะรุ่นแรกๆมันจะมีไม่กี่คนหรอกเมื่อก่อนนู้นน่ะมีโอคงโอเคมีเด็กเด็กก็หลายคน เออมาเพียบเลยจอน ยาย โอ้ my god โอ้ my dog ยายโอ้มันมาสองคนเลยเหรอ จะเตะโทรศัพท์ให้มันตกตรงนี้นะ <laughs> ทาปากสักหน่อยแข่งกับไอ้ตัวนี้ตัวสีส้มสักหน่อย ยายอะไรนะ มันพูด โอ้พูดกับใคร ยายลิป ซิงอะไรเหรอ ยายแจกหมา ยายไม่แจกหมายายแจกอุปกรณ์ไถนา Beautiful เหรอโอ้ my god ยูชอบไงไอก็เลยรีบทำเพราะไออยากเป็นมาดามเต็มทนแล้ว ที่นอนฉันจะได้ซักอีกแล้ว เออจอนด้วย <laughs> จอนก็โดนวะ เอาละลามปามแล้วไอ้เจ้าฮักค่อยเจ้าเด้ออะไรเนี่ยค่อยฮักเจ้าเด้อนี่ เตะก้านคอมสักทีก่อนนะ มันอยากโดนเหรอวะท่ะ จัดมาหนึ่งขบวนท่า เดี๋ยวโดนก้านคอแน่ พอจะเป็นมาดามได้ไหมเนี่ย อ๋อ ค่อยจะเป็นมาดามยี่หุบแล้ว ใครจะสวยได้เท่าพี่โอ้เหรอ เออ พี่โอ้เขาหล่อหรือเปล่า อุ้ยหน้าค่อยเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันตรงนี้มันหายเขียว ค่อยก็จะเปิดแล้ว ฉีดตรงนี้น่ะ ฉีดอันเนี้ย อุ๊ย โอ๊ย ความแตก โอ้ยเห็นอยู่ เห็นอะไร เห็นก็เรื่องของเธอ แต่ฉันยังไม่เปิดโว้ย วันนี้ก็เห็นนะ ตอนทะเลาะกับสะใภ้อะ โอ้ย